นี่เราอยู่ซอยวัดแหลมฟ้าผ่านะครับผมนี่เห็นไหม ซอยวัดแหลมฟ้าผ่าครับผม อากาศสบายๆนะตกปลากันตรงนั้นนะครับผม ครับ โอเค สาวๆ สวัสดีกลาสีสวัสดีลูกเรือทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้กัปตันแจ็ค สแปร์โรว์ก็มาตกปลากันเนาะ นี่แหละ ปากแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมแม่น้ำเจ้าพระยาเนาะ ใหญ่มากนะครับผมฝั่งโน้นนะครับ สบายแล้วนะครับผมวันหยุดพักผ่อนนะครับวันนี้นะครับผม ก็มาปากอ่าวกันแล้วเนาะวันนี้ วันนั้นอยู่ที่ เข้าไปข้างในนะครับผม อันนั้นจะเป็นทุ่นระเบิดเนาะ อันนี้เป็นสะพานหนึ่งนะครับผมก่อนถึงทุ่นระเบิด นี่ ข้างล่างนะน้ำกำลังลงนะครับผมตอนนี้น้ำลงแรงมากเลยนะดูครับ น้ำขุ่นเลยครับนี่น้ำลงเมื่อกี้น้ำขึ้นเนาะตอนนี้น้ำกำลังลงแล้วนะครับผม ดูดิ ดึงแล้ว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  มา ปลาติดแล้วพี่น้อง ปลาดึงเบ็ดแล้วมาเลย สาวสาวสาว หมุนได้ไหม มาเลยมาเลยเร็วปลาติดแล้วปลาติดแล้ว หมุนหมุนหมุน เร็ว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  เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย หลุดยังหลุดยัง มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่โอ้ยนี่นี่นี่ กดเลยจวดครับนี่ดูดิดูสิ มาแล้ว โอเค วื้อ โอเคได้แล้วครับผมนี่เลย <laughs> กับปลาจวดนะครับผมปลาจวดเนาะนี่นี่นี่เอ้ยปลาจวดครับปลาจวดครับผมนี่ตาแดงโล่เลยโอ้ยสวยนะครับผมสีทองเลยเนาะ ปลาสีทองเลยนะครับผมนี่ดูสิ สวยงามมากครับผม ปลาจวดนะครับผม ว้าว โอเคได้แล้วตัวแรกของกัปตันนะครับผมนี่นะฮะกับปลาจวดนะครับผมนี่เลย ยับเป โอเค อ่ะเดี๋ยวเก็บปลาก่อน ปลดปลาก่อน ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับผมนี่เนาะวันนี้ทำกันนี้ ดึงละดึงละดึงละ ติดละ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 ติดแล้วครับผมติดละมา มาเลยดึงมาเลย มาแล้ว บู มาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วครับผม เป็นปลาอะไรนี่ ปลาบูครับปลาบูนะครับผมเป็นปลาบูเนาะนี่บูได้อีกตัวหนึ่งแล้วครับผม กับข้าวมื้อนี้นะครับผมของกัปตันแจ็ค สแปร์โรว์เนาะนี่เป็นปลาบูนะครับผม อุ้ยกินลึกด้วยนะนี่ ใจเย็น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 พี่น้องใจเย็น อ่ะ เดี๋ยวเบ็ดออกก่อนเดี๋ยวเบ็ดออกก่อนนะครับผมแบบว่าเขาจะกินลึกนะปลาบูนะครับผม ปลาบูกินลึกหน่อย โอเค เบ็ดอยู่นะเบ็ดอยู่นะ อึ๊บโอเค ได้แล้วบูมครับผมปลาบูนะครับผมตัวที่2ของกัปตันแจ็ค สแปร์โรว์เนาะนี่บูมโอเค ไว้ใส่ถุงไว้เรียบร้อยโอเค บูมโอเคใส่เหยื่อแล้วนะครับผม เป็นเหยื่อกุ้งนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเหวี่ยง เบ็ดลงไปข้างล่างนะครับผม ไม่ต้องเหวี่ยงไกลเนาะอยู่แถวนี้นะครับผม1 2 3ปุ๊บโอเค เรียบร้อยอ่ะ ติดอีกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ ได้แล้วครับผม โอเค ได้แล้ว ครับผม เดี๋ยวปลากดครับผมเป็นปลากดเนาะ นี่เลยอีกตัวหนึ่งครับผมกับปลากดนะครับผม ได้ปลากดอีกตัวหนึ่งครับผม วันนี้ได้ต้มยำ อร่อยแน่เลยครับปลากดนะครับผม คาริโซ ปลากดต้องหัก เงี่ยงเขาด้วยเนาะนี่ ใช้ครีมนะ นี่นะครับผม เพราะว่ากัน อันตรายนะครับผมนี่ได้แล้วบูมเรียบร้อยไว้ครับผม มีเหยื่อเนาะ แล้วก็จะ เบี่ยงไปอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เห็ดนะ นี่ครอบครัวนาคนะครับผม เห็นไหมนาค มากับลูกเขานะครับเห็นไหม เห็นไหม ไปไหนละนาคไปไหนละ นู่นไปนู่นละ นาค มีนาคด้วยนะครับผม นู่นลอยนู่นนะ น่ารักเลย มีลูกสองสามตัวนะผมเมื่อกี้มีพ่อมีแม่มีลูกนะครับผม นู่นนะออกไปตรงโรงงานนี่ครับผมโรงงาน มันมีเรือด้วยนะมีเรือนะ เรือนู่นนะโอ้ เป็นอู่ต่อเรือนะครับผม ตันน่าจะมา เขาเรียกอะไร เราจะควบคุม เรือลำนี้กัน <laughs> เดี๋ยวเราจะควบคุมเรือลำนี้กันเนาะนี่ดีไหมเดี๋ยวกัปตันแจ็ค สแปร์โรว์ควบคุมเรือลำนี้ <laughs> ควบคุมเรือลำนู้นกันหน่อยเดี๋ยวสร้างอยู่ไปนู่นละนาคข้ามฝั่งไปนู่นแล้วครับผมเมื่อกี้นาคนะ มาแล้วดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ติดละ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 ติดแล้วครับผมติดละติดละติดละ ติดละ มา มาดึงเลย หมุนได้ไหม มาเลยมาเลยเร็วปลาติดแล้วปลาติดแล้วติดแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังเจอยัง เจอยังนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่นี่นี่ ตกปลาได้ปูเป็นไงครับพี่น้อง สุดยอดไปเลยตกปลาได้ปู สุดยอดไปเลยตกปลาได้ปู โยโฮโยโฮ ไม่รู้ว่าปูเข้ามากินเบ็ดได้ไงนะดูดูดูติด ติดกล้ามเข้าทะเลนะนี่นี่ดูดูดู เบ็ดปูเป็นปูทะเลนะเป็นปูทะเลด้วยนะครับเนี่ย โยโฮโยโฮ เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น วางไม่ได้เลย วางเขาเดินเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดิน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  คาลิปโซ โอเคบู วางเขาไว้โอเค
พอดีน้ามาขอตังค์นะครับผมขอตังค์กัปตันแจ็ค สแปร์โรว์10 บาทเนาะ
ตกปลาอยู่นะครับน้าเดินมา ขอตังค์กัปตันแจ็คสเปโร่10 บาทไปซื้อน้ำนะครับผมเดี๋ยวกัปตันทำบุญกับน้าหน่อยเนาะเดี๋ยวหาเหรียญให้น้ากันหน่อย มีไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูก่อน10 บาทมีไหม นี่มี10 บาทนะผมเดี๋ยว10 บาทให้น้าหน่อยเนาะ โอเค อ่ะก็เดี๋ยว10 บาทให้น้าไปซื้อน้ำกินนะครับผมโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมโอเคโชคดีนะครับโชคดีโชคดีโอเคโอเค โชคดี ก็ น้าเดินไปนู่นแล้วนะครับผม กัปตันก็เจอบ่อยมากนะครับผมเวลากัปตันมาตกปลาเนาะ มาตกปลานะครับผมแล้วก็ จะเจอ คนที่แบบว่าพเนจรนะครับผมเดินไปเดินมาตามข้างทางนะครับผมกัปตันก็จะ ให้ตังค์มั่งนะครับผม10 บาท5 บาท10 บาทเนาะก็ไม่ได้เยอะมากอะไรหรอกครับผมกัปตันก็จะช่วยให้เขาได้แบบซื้อน้ำซื้ออะไรกินตามภาษาเขานะครับผม นี่นะครับผมก็ได้ทำบาปแล้วได้ทำบุญด้วยนะครับผม <laughs> ตกปลาก็บาปนะครับแต่ปลานี่เราตกไปกินนะเราไม่ได้ตกไปเพื่อเล่นอะไรเป็นเกมอะไรนะครับผมเราเพื่อไปรับประทานนะครับผมก็คงบาปไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็ทำบุญกับคนร่อนเร่พเนจรนะครับผม ไปนู่นละ อ้าวถึงเวลาแล้วนะครับวันนี้กัปตันก็คงต้องเดินทางกลับแล้วนะครับผมยังไงเนาะก็ได้ปลาเยอะพอสมควรนะครับผมนี่เลยแถมปูอีกตัวหนึ่งเนาะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเปิดแมสอีกก่อนนะ อ่ะ ก็ วันนี้ก็คงเป็นช่วงท้ายนะต้องขอบคุณกลาสีขอบคุณลูกเรือทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับมีความสุขทุกท่านเลยเนาะนอนหลับฝันดีครับวันนี้กัปตันแจ็ค สแปร์โรลาไปก่อน สวัสดีครับผมบ๊ายบาย